สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัว เอ่อ Recovery i p-ix นะครับ เป็นตัว เอ่อ กรอบครอบ ไอตัว Glock เป็น smg นั่นเอง มีสองสีครับ สีดำกับสีทราย อันนี้ที่เอามาให้รีวิวเป็นสีทรายนะครับ ก็ยืมชาวบ้านเข้ามา ก็โดยรวมก็จะมีพันท้ายมาให้ แล้วก็มีกิฟมือด้านหน้ามาให้เลยนะครับ สำหรับใส่ตัว พร้อมใช้เลยเป็น smg ด้านหน้าจะมีกริปแบบนี้ครับ จะสลับฝั่งไปใส่อีกด้านหนึ่งก็ได้นะ เพื่อความเท่ๆเอ่อใครจะใส่เทไอ taser ก็สามารถใส่ได้นะครับ แต่ระวังด้านบนมันอาจจะติดนิดนึงถ้าเป็น taser ก้อนใหญ่ๆ ถ้าก้อนเล็กๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เวลาใช้งาน ด้านหน้าก็จะมี รางมาให้ มีกิฟมือถอดได้ครับ ถ้าไม่ใช้ ก็ประมาณนี้ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นปลดแม็กครับ เอ่อมันจะประหลาดประหลาดหน่อยเหมือนปลดแม็กของเอ่อคิดนะครับ ที่ว่าต้องปลดตรงนี้เพราะว่า ตัวปืนมันอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเอง ก็บางทีอาจจะไม่ถนัด คันลังอยู่ด้านบนครับ ปุ่มปรับโหมดนี้ก็เป็นเหมือน เอ็ม สี่ ครับ ใช้กิฟ เอ็ม สี่ ได้เลย ถ้าใครไม่ชอบทรงนี้ ก็ขึ้นคันลังแล้วก็จะสามารถใช้งานได้ครับ ก็เหนียวไก ไกจะเหนืดไม่เหนืดก็แล้วแต่ปืนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็พันท้ายเป็น เอ็ม สี่ ครับ มีตัวกระบอกมาให้เลย แล้วก็มีตัวพันท้ายมาให้ทั้งชุด อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องโล่งๆหน่อยมีคัดปอกครับ ก็ถ้าใส่สีทรายก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะมี marking ของ Recovery อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี รุ่น แต่ว่าปรับโหมดจะไม่มีนะครับ มีด้านเดียวคือด้านด้านซ้าย เนี่ยครับ เป็น marking ร่องลึก ปั๊มมาเลย ด้านบนเวลาแขวนสไลด์แล้วก็จะเห็นเป็นโล่งๆเช่นนี้ครับ ก็มีรางด้านบนไว้ติดอุปกรณ์ได้เยอะแยะ อันนี้เป็นงานจำลองแบบนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะครับ เวลาปลดแม็กก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง คือต้องใช้ความคุ้นชินพอสมควรครับ แล้วก็น้ำหนักโหลดปืนมันจะอยู่ด้านหน้า ผมว่า ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แล้วก็ จะมีปัญหาเรื่องคันลังครับ มันจะติดตัว ช่องอยู่นิดนึง ถ้าเกิดเราปลดเนี่ยมันจะค้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวปืน base ด้วยนะครับ ว่าเราเอาอะไรมาวางใส่ ก็มาถอดภายในกันครับ ก็ถอดกิฟออกแล้วก็ปลดสามตำแหน่งครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เปิดออกมาเลย ก็จะมีตัวปืนอย่างนี้ครับ คันลังเราก็จะใส่ครอบไปเลย คราวนี้แนะนำก็คือถ้ามี ต้องเป็นรุ่นที่ไม่เป็นพวกสไลด์แต่งอะครับ เพราะไม่งั้นมันจะติด ถ้าเป็นสไลด์แต่ง เอ้ย ธรรมดาก็จะสามารถใช้งานได้ คราวนี้ตอนจะใส่เนี่ยเราต้องลั่นไกทิ้งก่อนนะ เพราะว่ากล่องไกมันจะไปติดตรงนั้น อันนี้ไม่ทราบครับ ก็เลยงงอยู่ตั้งนาน พอยิงทิ้งปุ๊บ อ๋อ โอเค ใส่ได้แล้วก็เอามาประกบ ก็ถอดประกอบค่อนข้างง่ายครับ ก็ สะดวกทีเดียวเผื่อใครจะใช้เป็น smg แต่ก็ยังเบสที่ตัวปืนเดิมนะครับ ความแม่นอะไรก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่ feeling ก็คือถือจับก็ถ้าโอเคอ่ะ พอเหมือนคล้ายๆเวลาเราเล่น เอ็ม สี่ ครับ ระยะจะประมาณนั้น แต่ว่าน้ำหนักมันจะโหลดแปลกๆ แล้วก็เรื่อง ปลดแม็ก ใครสนใจก็ลองไปหามาดูนะครับ ทั้งชุด แต่ค่อนข้างราคาสูงนิดนึง